ท่าน Seehalad Bigyai นางดอลลี่ มีความยินดีที่จะขอเชิญความเป็นเกียรติในงานบาสีผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่สถานที่จะได้จัดขึ้น บ้านดอนเพก ข้างปั๊มน้ำมันหลักสิบเอ็ดทางไปสะพายเมืองชนะสมบูรณ์ ในเมื่อขึ้น สิบสามค่ำเดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันเสาร์วันที่ยี่สิบห้าเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบโมง จะเป็นบาสีผูกแขน หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ขอเชิญเจ้าภาพร่วมรับประทานอาหารเที่ยงเพื่อเป็นเกียรติสิริมงคลให้แก่ครอบครัวครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อโอ้เมื่อวานนี่ก็ไปถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ พากันกินเลือดแป้งอืมทีมงานมาหลินอยู่เฮือน จนแจ้งหลินอยู่เฮือนนะก็บ่ได้นอนดอกอืมพากันกินเลือดปอกเลือดแป้งว่าสิถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าคาเฮ็ดเลือดปอกเลือดแป้ง คือมื้อนี้เราก็มาเอาบัตรเนาะทุกคนเนาะอืมพิมพ์บัตร พิมพ์บัตรก็คือบัตรเชิญขึ้นเฮือนใหม่คันไผสนิทแน่เฮาก็บ่ได้ส่งบัตรเพราะว่าเราเอาอืมไปเล่าบอกปากเปล่าเอานั่นนี่มันก็จะเป็นการแบบสนิทนั่นนี่กว่า หรือว่าไผที่แบบพอส่งบัตรเฮาก็ส่งไผบ่ได้ส่งเฮาก็บ่ส่งเนาะเราเอาก็ได้ เฮ็ดบัตรก็บ่หลายเนาะทุกคนเนาะ ประมาณอ่า ร้อยบัตร ร้อยบัตรนี่ก็บัตรหนึ่งนี่ก็มาอยู่ประมาณ สองสาม คนในงานก็สิประมาณ สองสามร้อย คนพู้นแหละ ก็บ่ได้หลาย ส่วนหลายก็เน้นแต่พี่น้องคนสนิท หมู่ฮักแพงกันอืมไผบ่ได้ฮักแพงก็บ่ได้เชิญเนาะ นี่ว่ามันเป็นงานน้อยๆหั้นนะบ่แม่นงานใหญ่ ในงานก็โอ้นักห้องนักห้องมาเต็มเลยทุกคน เพราะว่าเอาเวทีมาแหละเฮ็ดแบบมินิคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตบ่ว่าจะเป็นทีมงานลูกเคยสมองหยุดสารวันนั่นนี่ มาครบสุด แล้วก็ดีเจอีกโอ้ย มีดีเจ สาวสวยสำละหึม จักบัตร
จักดิ สามแสนหาสิบหาพัน
ค่าบัตรเท่าไหร่
อืม
มันถือแต่
จ่ายแล้ว เอาเนี่ยบัตรลอย ตัวสามสิบเก้า
บัตร
สามสิบ
ได้เรียบร้อยนะทุกคนเอาบัตรเด้ รายชื่อนั่นนี่ก็ครบสุด
อืม ครบ
นี่ก็ถือคืนเฮือนมันอีกนี่ หมู่เดียวกัน
เอาเมนบ่
อืม โอ้ใส่เฮาไปใส่เองอะเนาะ
เออใส่ให้ไปใส่เอง มี คิวคิวอาร์ครบเนาะ
ของไอ้ตู้ที่ตัวนี้
นี่ดีใจมันอ่ะ
นี่เด้นี่ ข้าพเจ้าท่าน Seehalad Bigyai นางดอลลี่มีความยินดีที่จะขอเชิญความเป็นเกียรติในงานบาสีผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่สถานที่จะได้จัดขึ้น บ้านดอนเพก ข้างปั๊มน้ำมันหลักสิบเอ็ดทางไปสะพายเมืองสนามสมบูรณ์ ในเมื่อขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกงกับวันเสาร์วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด เวลาสิบโมง จะเป็นบาสีผูกแขนหลังจากเสร็จพิธีแล้วขอเชิญเจ้าภาพร่วมรับประทานอาหารเที่ยงเพื่อเป็นเกียรติสิริมงคลให้แก่ครอบครัวข้าพเจ้า ดังนั้นจึงขอถือเป็นเกียรติ เชิญมายังญาติพี่น้องเพื่อนมิตรสหายที่อยู่ใกล้และไกลมาร่วมยินดีม่วนซื่นในงานขึ้นเฮือนใหม่ นำพวกเฮา นี่ก็มี คิว อาร์ code เนาะอืมพระบริมากะเบิ่งในคลิปนี้เลยแคปไว้สแกน
สุปานะ
นี่ก็เป็นรายชื่อเนาะทุกคนเนาะก็มีหลาย นะ ทานกี้แปดกี้เจ็ดก็มีเวิร์ดว่าซั่น
มีแหละอยู่ทำกันเด้ก็ต้องได้ซื้อ
มีเบิร์ดเนาะนี่ เป็นยอนเป็นยอนไป
กอง
รายชื่อบัตรก็มี ประมาณ
ร้อย
เกือบประมาณร้อยนะทุกคนเนาะ
บัตรมันเป็นงานบ่ใหญ่ มันแค่ร้อย
แต่เฮาบ่ทัน บัตรมอมอจังส่งเลยเนาะ มอมอจังไม่ส่ง
ก็ส่งไปเลยก็ได
ส่งไปเลยก็ได้
้
เพอมันต้องไปย้ายบัตรเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ามันต้องย้ายก่อนวันที่ยี่สิบห้าอยู่แล้ว
แม่น
เดี๋ยวสิไปหับลูกหับเต่าเนาะแล้วก็สิออกไปเฮือนนะทุกคนเนาะ เพราะว่าสิไปแทกอันนั้น แทกภาษากอืม เพราะว่าเฮ็ดสากหลังถ่ายรูปในงานหั้นนะ สากหลังแบบตกแต่งเฮือนนั่นนี่ เดี๋ยวจะออกไปแทกเนาะแต่ว่าสิไปหับนิตาวันดาก่อน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนนะทุกคนเนาะว่าสิเลาะย้ายบัตรกะบ่ทันเลาะซ้ำประมาณวันที่ยี่สิบซะเนาะจึงย้ายบัตรนั่นนี่ อืม สำหรับไผที่บ่มีบัตรก็ มาเลยเนาะบ่ต้องน้อยใจ นั่นนี่บางเทื่ออาจจะจื่อชื่อแต่ละคนบ่ได้ จื่อได้อยู่แต่มันลืมหั้นนะ นี่ก็ยังเฮ็ดบัตรโดนๆจื่อชื่อไผจั่งใส่จื่อชื่อไผจั่งใส่จื่อชื่อไผจั่งใส่ มันอาจจะ บ่ทั่วบ่ถึงกันก็ขอโทษขออภัยเนาะ ตอนนี้ปูหน้าบ้านก็เรียบร้อยนะทุกคนเนาะแต่มันก็อยากเปื้อนๆแหน่ เทไปเฮ็ดสลบรถข้อยก็สามารถขึ้นมาได้ เทเฉพาะหน้าบ้านเลยนี่คันสิเทไปฮอดพุ่นก็บ่ได้อีก มันบ่มีเงินหลายปานนั้น ตอนนี้ก็มุงใส่อันนี้เรียบร้อยนะทุกคน ใส่อ่า ดิ ใส่ กันขโมยสีส้มด้วยเอาเฮ็ดยังฮะ เฮ็ดหยัง
งมปลาวะได้ งมปลาวะ
นิตาไปใช่ปะ
จ้ะ
ใส่สีส้มตัวนี้รู้สึกว่ามันมันก็ขึ้นกว่ากันเนาะทุกคนเนาะ เด้การขโมยตัวนี้มันก็เข้ากับ เศษสีของอ่า หลังคา มันก็งามขึ้นมื้ออื่นแม่นเพิ่นจะใส่มุงแผ่นตัวนี้เนาะ ก็จะงามงามขึ้นอีกกว่าเก่าอีก ประมาณมื้ออื่นมื้ออื่นเราจังมาเมี้ยนเบิดเนาะเตรียมเครื่องเก็บเครื่องมาอยู่นั่นนี่เอาตอกเอาเตียงเข้ามาแล้วบัดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็มันบ่ทันแล้ว มันบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั้นนะสิขนเครื่องเข้ามาก็บ่ได้หมุนเบิดอืม ขนาดตั้งซื้อมานี่ยังหมุนเบิดเลยเป็นอันหมุนเบิดเลย บ่ฮู้อันหมุนญ้อนหยังญ้อนสร้าง ตั้งจนเบะออกแล้วนี่จนเป็นแหล่ๆเบะออกเบิดแล้ว ฮะมันหัก เขาไปนั่งเงี่ยงสิมันนะมันก็หักบัดนี้ หักหมุนเบิดโต๊ะตัวนี้ซื้อเจ็ดแปดล้านเพเลย
สีตังธรรมดาไม่ใช่
หมุนไปเลย
วันด้า
ซื้อไม้ซักนะว่าสิ
ฮะ
ซื้อไม้ซักมาเฮ็ดให้เฮ็ดตั้งนั่ง ซื้อไม้ซักมาเฮ็ดเองจอบอีเล็กเป็นตั้งเอาไม้ซักเขายิ่งกดปะเก
ห้องน้ำทางหลังกับปูเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวใช้เบิ่ง กะโหลกมันงามแห้งเลยกะโหลกห้องน้ำทางหลังนะ ทางหลังนี่มันต้องติดเพดานอีกเลยนี่ เดี๋ยวจะให้สร้างไล่เบิ่งมื้ออื่นไปซื้อเพดานมาติด เด้ นี่คือลายกะโหลกห้องน้ำทางหลังบ้าน กว้างขวาง ไม่เวียกกระท้ายแต่เฮือนให้ทุกคนเบิ่งพี่เนาะ ก็อัปเดตเด้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเกียมเลยเด้
นักแล้วใหม่
เกียมที่มาอยู่วันที่สิบสี่นี่ก็ค้นเครื่อง วันที่สี่นี่เกียมค้นเครื่องมาหยอกมาอยู่เลยนะนี่ ที่สิบสี่แม่นเฮามาอยู่เนาะ
ตั้งนี่ไปซื้อมาบ่ทนหรอก
มาอยู่ก่อน
นะใหม่นี่ตั้งใหม่
ตอนนี้ก็กำลังยัดซองใส่เนาะให้นิตาหมู่นิตาก็ประมาณหกสิบกว่าคน มีเบิดนะทุกคนเอารายชื่อเลย รายชื่อแต่ละคนหมู่คู่ ใส่ในซอง ก็บ่หลายนะทุกคนประมาณร้อยกว่าบาทประมาณส่ำนั้น ที่สำคัญก็มีคนถอกคนไทยมานำเนาะอืม ไทยอีสาน สายตาเออพับเขาก่อน
เนี่ยเขาแรงกันแกหนังเลย
พับเขา
เออกูสิแกหนังน้องอ่ะ ไป
มีภาพจะสิ
ไปไปเลยไปเลย
หยัดซอง
งามได้บัตร
นี่เสียนี่นะมาดี
บัตรลูกมือบ่แต่เปื้อ
นี่เสีย มาโอ้ยังเปื้อน เปื้อนนะ
เสาห้องรูมหาหาหา
ทานตู
เอาออกที่ว่าสม
บ่ไล่
เปื้อนอยู่เฮ็ด
ทานตูทานโด
บ่เปื้อนหรอก
ฮะ
บัตรขึ้นเหือนเด้
เอาฟ้าในห้องน้ำก็ได้น้ำก้อนฮะ เปียกคือเก่า
เออเสียนะ
เออสะอาดเลยเด้นี่ มีแต่ล้างตีนแท้ๆบดขาว
อืม
สองมื้อกับคือเก่า มื้ออื่นนี่ก็เป็นคือเก่าอีก
มืออื่นนี่คือเก่า
แมงพวกเนาะหลัง อันนี้แหละหลังกับพวกอันนี้แน่นึง
เดี๋ยวใส่ซ้ำมันมีซ้ำอยู่ข้างหลังดิเอากระซ้ำมาใส่ก็ได้
สะอาดแน่นึง
เดี๋ยวสิ ขอตัวหยัดใส่ซองก่อนนะทุกคนเนาะอืม เผื่อเก็บไปจัดส่งเขาดิ
ได้เสีย